อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่บ้านกัลยาศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ ก็อยู่กับหลวงปู่ศิลาเช่นเคยนะลูกพี่วันนี้ผม ใจดีมากๆนะครับเพราะว่าวันนี้ เป็นวันคล้ายวันเกิดของกับผมเองนะครับ เพราะฉะนั้นลูกพี่อยากได้องค์ไหน เอ่ออยากได้องค์ไหนเท่าไหร่ นะฮะลองต่อดู <laughs> ย้ำนะพี่ไม่ได้ลดทุกองค์ ลองต่อดูเพราะว่าบางองค์ก็ได้มาแพงบางองค์ก็ได้มาถูกก็ ง่ายๆคือถ้าไม่ขาดทุนเยอะหรือ กำไรนิดหน่อยนะก็แบ่งได้ก็แบ่งให้นะครับลูกพี่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องด้วยนะครับขอบคุณนะครับพี่ๆทุกท่านเลยนะ โอเคก็ เอ่อคลิป ถ้าพี่เห็นคลิป on ปุ๊บก็คือผมน่าจะอยู่ วัดแถวแถวอ่างทองอยุธยาหรือแถวนั้นแหละก็คือจะไปทำบุญวันเกิดแถวๆนั้นนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นอาจจะส่งวัน ถัดไปนะวันพฤหัสอะไรอย่างนี้นะครับโอเค เอ่อเอาที่เข้ามาใหม่ล่าสุด สุดๆก็น่าจะองค์นี้ นี่นะฮะ ยิ่งมียิ่งรวยนะครับแต่ว่าเป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ สวยกริบนะฮะเลขหนึ่งสี่หก องค์นี้เป็น เอ่อเนื้อเงินด้วยแล้วก็ลงยาแดงด้วยนะฮะรุ่นยิ่งมียิ่งรวยนะครับ ถามว่าราคา ก็ถูกกว่าตอนร้อนแรงเยอะพอสมควรนะฮะก็เลย เอ่อเช่า มาตุนเอาไว้หน่อยนะฮะเผื่อ รอบมานะลูกพี่หนึ่งสี่หกนะองค์นี้ เนื้อเงินนะลูกพี่แล้วก็เอ่อบล็อกขยื่นนิดๆนะฮะนี่มีบล็อกขยื่นนิดๆนะครับ นี่ บล็อกขยื่นหน่อยๆรับประกันแท้เช่นเดิมนะลูกพี่นะ นี่ยิ่งมียิ่งรวยนะฮะเนื้อเงินนะนี่ลูกพี่เอ้ยใส่ปิ๊งนะฮะแล้วก็ลงยาแดงด้วยนะครับ ยาแดงนี่ไม่แน่ใจว่าลงยาแดงลงยาร้อนไหมถ้ายาร้อนก็น่าจะทนอยู่ อันนี้ไม่ชัวร์แต่ว่าเหรียญสวยมากมาพร้อมกล่องกำมะหยี่สีแดงนะครับ ถ้าบอกว่ายิ่งมียิ่งรวยตอนนี้มีเงินยาแดงมีฝาบาทหน้ากากเงินแล้วก็ทองแดงซาตินนะฮะสององค์นะตอนนี้ โอเคต่อไป เป็นเหรียญเก่าแล้วกันนี่นะ น่าจะปีหกสามหกสี่ประมาณนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็เข้ามาเพิ่มหนึ่งองค์อย่างที่บอก นะ เอ่อเปิดเบาๆนะลูกพี่นะเปิดเบาๆนะครับ เอ่อองค์ละ สี่พัน ลูกพี่ นะฮะองค์ละ สี่พัน นะครับอันนี้ของดีปีลึกสร้างน้อยด้วยนะแต่ราคา ยังไม่มา จริงๆสร้างน้อยแบบ ไม่ ไม่แน่ใจว่าพันองค์หรือเปล่า ไม่ ไม่ ไม่น่าถึงด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดแค่เจ็ดร้อยนะ แต่ก็ไม่ชัวร์ข้อมูลนะฮะ แต่สร้างน้อยชัวร์เพราะว่า เอ่อ ปั๊มไปแล้วบล็อกแตกนะครับ ก็เลย ก็เลยได้เท่านั้น อะไรประมาณเนี้ยนะ เนี่ย ถ้าพี่สังเกตดูตรงนี้ก็เริ่มละ เห็นไหม เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ย ก็คือบล็อก บล็อกอันเนี้ย ปั๊มไปแล้วบล็อกแตกนะลูกพี่นะ เหรียญเมตตาบารมีนะครับ ก็คืออันเนี้ยสอบออกที่สวนสงแก่ปินะครับ จะทำมาคล้ายๆกับเหรียญรุ่นสองรุ่นสร้างบารมีนะครับ แต่ว่าองค์นี้จะถูกกว่าเยอะ แล้วก็ไม่มีกล่องนะลูกพี่นะ นะฮะ แล้วก็เช็คแท้เทียบดูเรียบร้อยแล้ว หน้าหลังขอบเขิบตรงกันแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะลูกพี่นะ โอเค นะ ใครชอบก็ทักมาได้เลยนะฮะ อันนี้มาใหม่นะครับ แล้วก็มีนี่ เอ่อ พระเจ้าสามเฮือนนะฮะ นี่ เป็นมวลสารเดียวกับสมเด็จศิลาแรงแบบนี้นะฮะ แต่ว่าเอ่อ สมเด็จศิลาแรงเนี่ยหลาย เอ่อ หลักหมื่นนะฮะ ตอนนี้อยู่ประมาณหมื่นต้นนะครับ เอ่อ แต่ว่าพระเจ้าสามเฮือนเนี่ยถูกกว่าเยอะนะฮะ แต่ว่ามวลสารเดียวกันพิธีเดียวกันนะลูกพี่ เพียงแต่ว่า เอ่อ องค์หน้าตาจะเป็นแบบนี้ให้ดูนะครับ ชุบชุบขอแกะออกมาหน่อย โอเค อ่ะ อันไหนด้านหน้าไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ น่า น่าจะเป็นอันนี้มันจะเป็น เอ่อ วัดพระธาตุพนมเนาะ ข้างหน้านะครับ แล้วก็ข้างหลังเป็นเจ้าเฮือนสามองค์นะฮะ ถือว่าตอกมาค่อนข้างชัดนะ อืม เนี่ย ถือว่าชัดพอสมควรเลย พิมพ์กดลึกดีจังนะครับ นี่มีตอกวันที่ให้เรียบร้อยนะฮะ ก็คือ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับ ก็พิธีเดียวกับสมเด็จศิลาแรงอย่างที่บอกเลยนะครับ เนื้อเห็นไหม สีผิวอะไรเงี้ย ใกล้ ใกล้กันหมดอะ แบบเดียวกันนะฮะ เพราะว่า เอ่อ รุ่นที่ปลูกเสกที่วัดธาตุพนมเนี่ย ที่เป็นคำว่าศิลาแรงเนี่ย รู้จะมีประมาณสี่รุ่นด้วยกันนะครับ ก็จะมีสมเด็จศิลาแรง มีพระเจ้าเฮือนสามพระองค์ แล้วก็มีพระศรีอริยะไหม ไม่แน่ใจนะ แล้วก็มีอีกรุ่นเนี่ย ก็มีสี่รุ่นอะ แต่ว่าผมจำไม่ได้ละนะครับ เป็นว่า อันเนี้ยเบามากนะครับ อันนี้ผมเปิดเอาไว้อยู่ สองพันห้าร้อย นะฮะ ลอง ลองดูนะพี่เบามาก เบาสุดๆ เบาบาง ต่อไปองค์ที่มาใหม่ก็จะเป็น เอ่อ ปิดตารวยไม่ยั้ง ตอนนี้เปิดเอาไว้อยู่ สามพันห้าร้อย นะฮะ ลองดูนะลูกพี่ นี่ อันนี้เป็นตลับไมคอนนะลูกพี่นะ ไม่ใช่ทองเด้อ <laughs> นะ ส่วนใครอยากจะดูเลขตรงตูดเนี่ยก็ทักมาได้เลยนะ เดี๋ยวยังไม่ได้แกะเหมือนกัน เดี๋ยวต้องแกะดูเลขหน่อยว่าเลขอะไร แต่เบื้องต้นก็ดูคร่าวๆข้างหน้าเรียบร้อยแล้วว่าโอเคสวย แค่ว่าไม่รู้ว่าเลขตรงตูดจะเป็นเลขอะไรนะลูกพี่นะ อืม นี่นะ ปิดตารวยไม่ยั้งนะครับ เนื้อผงพุทธคุณนะ อันนี้นะ อ่า นี่นะครับ รายการนี้ โอเค ส่วนใครอยากได้รุ่นไหนยังไงบอกนะฮะ เดี๋ยวจะไล่รุ่นให้ดูนะ ไล่ ไล่รุ่นให้ฟังนะครับผม ก็จะมี เอ่อ สมเด็จศิลา เอ่อ ไม่ใช่ สมเด็จพรหมบันดาลนะ ตอนนี้ผมเปิดเอาไว้อยู่ แปดร้อย บาท มวลสารเพียบนะ เปิดเบามาก อันนี้สมเด็จพรหมบันดาลนะ มีเสมาจุฬามณี แต่ว่าเป็นชุดกรรมการ แต่ว่ามีแค่สององค์ <laughs> ก็คือง่ายๆก็คือผมไปซื้อ ซื้อองค์ชุดกรรมการแยกมานะครับ ตอนนี้ก็เลยมีแค่แดงกับเขียวขาดน้ำเงินนะครับ นะ เผื่อใครไปหาต่อ หรือเผื่อใครมีน้ำเงินอยู่อยากได้ก็ทักมา อ่าฮะ แล้วก็มีพญายุงทอง มีทั้งแบบซีลเดิม แล้วก็มีทั้งแบบแกะแล้วนะฮะ ใครอยากได้ก็ทักมาได้เลย มีทองแดงลมดำ แล้วก็ชุบทองนะฮะ แล้วก็มีรวยโกดล้านนะครับ รวยโกดล้านจะเป็นเหรียญแบบนี้นะ แล้วก็ลักษณะจะบางๆนะฮะ แกะเขาเรียกว่าบล็อก บล็อกแกะสดอะไรประมาณนี้นะ แกะมืออะ ก็จะราคาเบาหน่อยนะฮะ ตอนนี้มีรุ่นรวยล้านล้านนะ รวยล้านล้านจะมีทองฝาบาทแล้วก็ทองแดงลุ้งนะฮะ มีพญาพาลีนะครับ มีพญาพาลี มีทองแดง มีนวะ มีพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์นะฮะ ตอนนี้เหลือแค่ทองแดงซีลเดิมลุ้นเลขโค้ดนะครับ ใครชอบลุ้นเลขสวยๆก็ทักมาได้เลยนะครับ แล้วก็มี เอ่อ อันนี้ เอ่อ เป็นเหรียญไตรมาสหกสองอ่ะ ไม่แน่ใจว่ารุ่นแปดหรือรุ่นเก้านะ ออกวัด เอ่อ วัดธาตุประทับนะครับ นี่ อันนี้ปีเก่าหน่อยนะครับ ใครชอบปีลึกๆเนี่ยได้เลย ส่วนใหญ่ปีลึกๆนะ ถ้ารุ่นดังก็คือดังไปเลย รุ่นไม่ดังก็จะราคาเบาไปเลยนะฮะ สำหรับที่ออกวัดธาตุประทับนะ เป็นยุคต้นๆเลย นะครับ แล้วก็มีเก้ามีเก้าดีเก้ายอด องค์นี้ไม่มีกล่องนะลูกพี่ อ่ะ องค์นี้ไม่มีกล่องก็เปิดให้เบาๆนะฮะ เพราะหักค่าไม่มีกล่องไป แล้วก็มีเมตตานะครับ เหรียญรุ่นเมตตานะครับ รุ่นเมตตาก็จะเป็นเหลือแต่เนื้อทองฝาบาทนะฮะ แล้วก็ แช่น้ำมันว่านหนุมานแบบเพียบๆเลย แบบล้นๆเลย เหลือสององค์นะครับ แล้วก็มี เหรียญพระผง เลื่อนยศนั่งเมฆนะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับ ให้เด็กห้อยก็ได้ เพราะว่าราคาเบาเนาะ นี่หรืออันนี้ก็ได้ พระผงจันลอยนะครับ ก็ราคาเบา ตอนนี้เปิดไว้ห้าร้อยนะครับ พระผงจันลอย อ่ะ ยิ่งมียิ่งรวยก็แนะนำไปแล้วเนาะ เหลือดวงดี เหลือดวงดีเหลือองค์นี้นะครับ ชุบทอง ยี่สิบสี่ เค เลขหกศูนย์ห้าแปดนะ องค์นี้สวยปิ๊งเหมือนกันนะลูกพี่ สวยปิ๊งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าองค์นี้เลี่ยมแล้วนะฮะ แล้วก็มีกฐินหกห้า ทองแดงลมดำนะครับ แล้วก็กฐินหกหก นะฮะ ทองแดงลมดำ เช่น เออ เนื้อนวะ ไม่ใช่ทองแดงลมดำ นี่นะ กฐินหกเป็นเนื้อนวะ กฐินหกห้าเหลือลมดำนะ ทองแดงลมดำ แล้วก็พระผงเจ็ดสิบเจ็ดนะ เป็นพระผงด้านหลังเป็นพระศิวลีนะ อันนี้ก็เปิดไว้ห้าร้อยนะครับ และก็มีหัวใจเจ็ดตำนานนะครับ ผิวสวยเลย องค์นี้นะ หัวใจเจ็ดตำนาน อย่างที่บอกเลยวันนี้วันเกิดนะฮะ ก็ อยากได้อันไหนลองต่อดูนะลูกพี่ ถ้าลูกพี่ไม่ไหวก็มีรุ่นอื่นลองดูนะ สิบชาติทองฝาบาทนะครับ นี่ พระพุทธเจ้าสิบชาติทองฝาบาท เสมาสมปรารถนานะครับ เออองค์นี้รู้สึกจะอยู่นานแล้วนะ ใช่ไหม เหรียญแจกทานนะครับ องค์นี้รู้สึกจะจมูกแตะก็เลยอยู่นานแน่ๆเลย อ่าใช่ องค์นี้จมูกแตะหน่อย เอาไป เอาลมเปิดวันเกิดนะลูกพี่ งดต่อนะ พันห้าลูกพี่ ไป มีเหรียญเหนือดวงสองนะครับ นี่ สีเขียวมรกตเลย เขียว เขียวแมงทับเลย นะครับ แล้วก็ของดีนะฮะ อันนี้ก็เป็นของดีเหมือนกันนะครับ นี่ สำหรับ เอ่อ พระผงพันช่องนะฮะ เป็นเนื้อตะกรุดด้วยนะฮะ เป็นเนื้อตะกรุดเงินด้วยนะครับ มี เอ่อ หลังเสือ หลังเสือแบบผิวเปลือกมังคุดนะครับ นี่ แล้วก็แบบ ผิวแบบธรรมดาออกสีทองนะครับ มีเหรียญไหว้ครู ไหว้ครูก็ดีนะ เนี่ย ทองแดงลมดำนะ ไหว้ครูดีนะฮะ มีพญาองคต พาลี แล้วก็หนุมานอยู่ในเหรียญเดียวกันนะ ด้านหลัง เอ่อ ศิลาทองพันล้านนะฮะ นี่ เหลือนวะนะครับผม เจริญพรล่างนะ เหลือทองแดงผิวรุ้งสวยมากนะฮะ นี่แล้วก็เหรียญหล่อนะฮะปั๊มเงินปั๊มทองนะเอ้ยหล่อเงินหล่อทองเหรียญบารมีสิริจันโทนะครับ มีเหรียญข้าวหลามตัดนะฮะอันนี้ผมเปิดไว้อยู่พันสี่ เอ่อพัดยศเลื่อนเมเอ่อพัดยศทองแดงลมดำเอาไว้เปิดไว้พันสองนะครับแล้วก็ ปิดตาปลดหนี้อันองค์นี้ รู้สึกมือมือจะมีรอยลานนะองค์นี้นะเป็นบล็อกธรรมดานะครับอันนี้เปิดไว้อยู่สองพันถ้วน นี่นะ อ๋อแล้วก็มีปลดหนี้อีกเหรอเฮ้ยปลดหนี้มีสององค์เหรออ้าว เดี๋ยว <laughs> ผมเพิ่งรู้ว่าปลดหนี้มีสององค์ อ๋อ องค์นี้องค์นี้กรรมการขายไปแล้วลืมเอาออกรู้พี่โทษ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  เอออันนี้อันนี้กรรมการขายแล้วขายแล้ว <laughs> ลืมเอาออกจ้ะพี่จ๋า sorry อันนี้ต่างหากที่มือ เป็นรอยลานะอันนี้ เปิดไว้เท่าไหร่นะเมื่อกี้พันเก้า เฮ้ยไม่ใช่สองพันถ้วน นะครับนี่ เอ่อเปิดเปิดโลกบันดาลทรัพย์นะครับ ทองแดงผิวลุ้งหนึ่ง มหามนหมื่นศิลานะฮะเป็นเหรียญกลมๆนะเป็นเหรียญชุบทองนะครับอันนี้ก็ไม่แพงนะครับ เอ่อแล้วก็เหรียญมหาโชคนะ ตอนนี้เหลือโค้ดเอ่อเฮงหมื่นเรื่องกับโค้ดฮกลกซิ่วนะครับฮกลกซิ่วจะไม่มีกล่องนะเฮงหมื่นเรื่องมีกล่ององค์นี้มีกล่อง มีสมเด็จศิลาแรงนะฮะแล้วก็มีสาริกาลิ้นทองนะครับเป็นทองแดงผิวไฟ เหรียญโต๊ะหมู่นะฮะโต๊ะหมู่ยังอยู่นะอยู่พันเจ็ดนะโต๊ะหมู่ แล้วก็ดารายจากผิวรุ้งสวยๆนะฮะนี่วิบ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 นี่ ทำมาได้เลยนะครับ เสมาจุฬามณีก็ผิววิบวับนะฮะเป็นออกน้ำเงินรุ้งนะครับ นี่มนพการทองแดงผิวไฟ นะ อันนี้คือที่เห็นตรงหน้านะแล้วยังมีอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเนื้อบน เหนือดวงปิตาจินดามณีเนี่ยมีอยู่แล้วนะฮะเออปิตาจินดามณีกับเหนือดวงราคาก็สูงนิดนึงแต่ถ้าใคร อยากเอาไว้ห้อยลองทักมาดูนะวันนี้วันเกิดก็ ลองดูลูกพี่ไหวก็คือไหวไม่ไหวก็รุ่นอื่นไปนะลูกพี่นะ ตามนั้น มีนะ บนๆอีกมากมายนะที่ไม่เห็นในตอนนี้ก็มีอีกนะครับใครชอบรุ่นไหนยังไงทักมาได้เลยนะฮะส่วน เอ่อ วันนี้ก็น่าจะไปทำบุญนั่นแหละพี่เอ่ออยุธยาอ่างทองแถวนั้นนะครับ โอเคใครมีวัด ดีๆแนะนำก็ทักมาได้เลยตอนนี้อยากหาแบบ อาจารย์หมอดูอะไรที่แบบแม่นๆหน่อยนะฮะตอนนี้ <laughs> รู้สึกเรื่องประดาประเด็งช่วงนี้นะฮะยังไงก็ ไปแค่นี้แหละฝากไว้แค่นี้นะครับผมสำหรับ คลิปนี้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ขอบคุณนะครับทุกท่าน เจอกันใหม่นะคลิปหน้าสวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ